เรามาดูกันว่าในสัปดาห์วันที่ 2 ถึง 6 กุมภาพันธ์ 2569 เนี่ย มีปัจจัยซับซ้อนอะไรบ้างที่กำลังขับเคลื่อนตลาดทองคำกันอยู่ เรามาเจาะลึกประเด็นนี้กันเลย คือตอนนี้ตลาดทองคำเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในภาวะที่ลังเลสุดๆ เลย เหมือนมีแรงดึงที่ทรงพลังมากๆ แต่ดึงไปคนละทิศคนละทาง สวนกันอย่างสิ้นเชิง กลายเป็นปริศนาที่น่าติดตามมากเลย แล้วเราจะไขปริศนานี้กันยังไงดี ก็ตามนี้เลย เราจะมาไล่เรียงกันไปทีละประเด็น ทั้งหมด 5 หัวข้อหลักๆ นี้เลย ซึ่งเราจะเริ่มจากแก่นของปัญหากันก่อนเลย คือสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย มันไม่ใช่ว่ามีสัญญาณบวกหรือลบที่ชัดเจนกับทองคำนะ แต่มันเป็นเรื่องของสัญญาณหลาย ๆ อย่างที่ดันเกิดขึ้นพร้อมกัน แล้วก็ดึงราคาไปคนละทิศคนละทางเลย ผลที่ตามมาก็คือ ตลาดเกิดภาวะที่เรียกว่าชะงัก หรือภาวะลังเลนั่นแหละ คือราคามันไม่ยอมเลือกทางว่าจะขึ้นแรง ๆ หรือลงแรง ๆ สักที ทำให้นักลงทุนตอนนี้ก็ได้แต่เฝ้ารอสัญญาณที่มันชัดเจนกว่านี้ ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่า ต้นตอของความสับสนทั้งหมดนี้มันมาจากไหนกันแน่ ซึ่งต้องบอกเลยว่าส่วนสำคัญเนี่ยมาจากถ้อยแถลงล่าสุดของโดนัลด์ทรัมป์ที่ออกมาสร้างสัญญาณที่มันขัดแย้งกันเองซะอย่างนั้น อ่ะ สไลด์นี้จะเห็นภาพชัดเลย มันคือการชักเย่อกันชัดๆ เลย ดูทางซ้ายมือก่อนนะ อันนี้คือปัจจัยที่กดดันราคาทองคำลง ก็คือความหวังเรื่องดีลใหญ่กับอิหร่าน ถ้ามันเกิดขึ้นจริง ความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ก็จะลดลง ความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำก็เลยน้อยลงไปด้วย แต่พอดูทางขวามือ มันกลับมีแรงดึงให้ทองขึ้นเหมือนกัน มาจากการเรียกร้องให้ลดดอกเบี้ยแบบชัดๆ เลย ซึ่งถ้าทำแบบนั้นจริง ดอลลาร์ก็จะอ่อนลง ต้นทุนในการถือทองก็จะถูกลง นี่แหละความขัดแย้งที่ว่า ยังไม่หมดแค่นั้นนะ มันยังมีปัจจัยที่ 3 ที่แบบซ่อนอยู่ เป็นปัจจัยเล็กๆ แต่สำคัญ นั่นก็คือความเสี่ยงเชิงสถาบัน พอมีเรื่องการฟ้องร้องหน่วยงานภาครัฐในสหรัฐ มันก็เกิดคำถามเรื่องเสถียรภาพและความน่าเชื่อถือขึ้นมาทันที สิ่งนี้อาจจะไม่ได้ดันราคาทองคำขึ้นไปตรงๆ หรอก แต่มันไปบั่นทอนความเชื่อมั่นในเงินดอลลาร์ ซึ่งมันก็เหมือนการเปิดทางให้ทองคำมีที่หายใจมากขึ้น โดยเฉพาะเวลาที่ข้อมูลเศรษฐกิจมันยังไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้นพอสัญญาณทางการเมืองมันตีกันมั่วไปหมดแบบนี้ ตลาดก็เลยต้องหันไปหาที่พึ่งอื่นครับ และที่พึ่งนั้นก็คือตัวเลขเศรษฐกิจประจำสัปดาห์นี่แหละ ที่จะเป็นตัวตัดสินทิศทาง เอาละงั้นเราไปดูกันต่อเลยว่าปฏิทินเศรษฐกิจสัปดาห์นี้มีอะไรที่ต้องจับตาบ้าง สัปดาห์นี้เนี่ยโครงเรื่องมันเหมือนหนังนักสืบเลย คือจะมีเบาะแสค่อยๆ ปล่อยออกมาทีละนิดๆ ตลอดทั้งสัปดาห์ เริ่มจากต้นสัปดาห์ที่จะเป็นการวางโทนของตลาด กลางสัปดาห์อาจจะมีกับดักมาให้เราสับสนเล่นๆ และสุดท้าย วันศุกร์คือบทสรุปสุดท้ายที่จะเปิดเผยความจริงทั้งหมด ประเด็นสำคัญสำหรับช่วงต้นสัปดาห์ก็คือ อย่าดูแค่ตัวเลขพาดหัวใหญ่ๆ ของพวก PMI หรือ ISM นะ แต่ต้องเจาะลึกลงไปดูไส้ใน โดยเฉพาะส่วนที่เป็นการจ้างงานกับราคา เพราะ 2 ตัวนี้หลักที่จะเป็นตัวบอกใบ้ถึงความแข็งแกร่งของตลาดแรงงานกับเงินเฟ้อจริง ๆ แล้วพอตัวเลขออกมายืนยันอีกที ภาพก็จะยิ่งชัดขึ้นไปอีก พอมาถึงช่วงกลางสัปดาห์นี่แหละที่เรียกว่าโซนอันตรายหรือกับดักความผันผวนเลย เพราะตลาดตอนนี้ยังไม่ได้มองหาคำตอบสุดท้าย แต่กำลังปรับความคาดหวังไปเรื่อยๆ ตามข้อมูลที่เข้ามาใหม่ ซึ่งมักจะนำไปสู่การแกว่งตัวของราคาที่รุนแรง แล้วก็มักจะทำให้หลายคนเข้าใจผิดได้ง่ายมากๆ และแล้วคำตัดสินสุดท้ายก็จะมาถึงในวันศุกร์พร้อมกับการประกาศตัวเลขที่สำคัญที่สุดของสัปดาห์ นั่นก็คือ Non-Farm Payrolls หรือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรนั่นเอง รายงานตัวนี้ตัวเดียวเลยนะ ที่มีพลังพอที่จะยืนยันหรือล้มล้างเรื่องราวที่ตลาดสร้างมาทั้งสัปดาห์ได้เลย แล้วเวลาดูตัวเลข Non-Farm Payrolls เนี่ย มันไม่ได้ดูแค่ตัวเลขการจ้างงานตัวเดียวนะ นักลงทุนมืออาชีพ เขาจะวิเคราะห์ข้อมูลทั้งชุดเลย ไม่ว่าจะเป็นอัตราการว่างงาน ค่าจ้างเฉลี่ยรายชั่วโมง หรือแม้แต่อัตราการมีส่วนร่วมในกำลังแรงงาน คือต้องดูทั้งหมดประกอบกันถึงจะประเมินได้จริง ๆ ว่า ตลาดแรงงานเนี่ยมันร้อนแรงจริง หรือแค่เริ่มจะแผ่วลงแล้วกันแน่ โอเค ทีนี้พอเบาะแสทั้งหมดถูกเปิดเผยออกมาแล้ว เราก็จะสามารถนำข้อมูลทั้งหมดมาสังเคราะห์รวมกันได้ ซึ่งมันจะนำไปสู่ 3 ฉากทัศน์ หรือ 3 สถานการณ์ที่เป็นไปได้สำหรับตลาดในสัปดาห์นี้ สไลด์นี้เป็นเหมือนบทที่เป็นไปได้ทั้งหมด เราลองมาไล่ดูกันทีละฉากทัศน์นะ ฉากทัศน์ที่ 1 ถ้าข้อมูลเศรษฐกิจออกมาแข็งแกร่งหมดเลย ตั้งแต่ PMI ADP ไปจนถึง NFP ตลาดก็จะตีความว่า โอ้โห เศรษฐกิจดีขนาดนี้ไม่ต้องลดดอกเบี้ยแล้ว ซึ่งแบบนี้ก็จะส่งผลลบต่อทองคำเต็มๆ ฉากทัศน์ที่ 2 ก็ตรงกันข้ามเลยถ้าข้อมูลออกมาอ่อนแอต่อเนื่อง ตลาดก็จะคาดหวังการลดดอกเบี้ยทันที อันนี้ก็จะดีกับทองคำ ส่วนฉากทัศน์สุดท้าย ถ้าข้อมูลมันออกมาแบบผสมผสมกันเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย อันนี้ก็จะทำให้ตลาดกลับไปสู่ภาวะลังเลเหมือนเดิม แล้วก็จะหันไปให้ความสนใจกับความเสี่ยงทางการเมืองแทน และทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่หัวใจสำคัญที่สุดของการวิเคราะห์ในสัปดาห์นี้เลยนั่นก็คือ สิ่งสำคัญมันไม่ใช่การพยายามไปคาดเดาตัวเลขให้ถูกเป๊ะๆแต่คือการรู้วิธีที่จะอ่านปฏิกิริยาของตลาดหลังจากที่ตัวเลขมันประกาศออกมาแล้วตั้งหาก แล้วเบาะแสที่ดีที่สุดที่จะบอกเราว่าตลาดคิดอะไรอยู่คืออะไรคำตอบคือ 2 สิ่งนี้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ กับอัตราผลตอบแทนพันธบัตร ต้องบอกว่าปฏิกิริยาของสองสินทรัพย์นี้หลังตัวเลขประกาศเนี่ยสำคัญกว่าปฏิกิริยาของราคาทองคำซะอีกนะครับ เพราะมันคือตัวสะท้อนการตีความของตลาดอย่างแท้จริง วิธีอ่านก็ง่ายๆ ตามนี้เลย 1. พอตัวเลข NFP ประกาศปุ๊บ 2. ให้รีบไปดูดอลลาร์ก่อนเลย มันแข็งขึ้นหรืออ่อนลงอย่างชัดเจนหรือเปล่า 3. ไปดูbond yield ต่อ มันวิ่งขึ้นหรือลงอย่างต่อเนื่องไหม 4. สังเคราะห์ข้อมูล ถ้าทั้งดอลลาร์และยิวพุ่งขึ้น แปลว่าตลาดมองว่าเศรษฐกิจแข็งแกร่ง ซึ่งไม่ดีกับทอง แต่ถ้าทั้งคู่ร่วงลง แปลว่าตลาดเห็นสัญญาณอ่อนแอ ซึ่งจะดีกับทอง แค่นี้แหละมันเป็นกรอบความคิดง่าย ๆ ที่จะช่วยให้เรามองทะลุความผันผวนในช่วงแรกไปได้ เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าสัปดาห์นี้ไม่ใช่เกมของการเดาสุ่ม แต่มันคือเกมของการอ่านปฏิกิริยาของตลาด ใครที่อดทนและเฝ้าสังเกตการณ์ได้ดีกว่า ก็มีแนวโน้มที่จะได้เปรียบมากกว่าการรีบร้อนตัดสินใจ และสุดท้ายมันก็จะกลับมาสู่คำถามสำคัญที่ว่า ตลาดจะเลือกเชื่อเรื่องเล่าเรื่องไหนกันแน่ ระหว่างคำสัญญาที่จะลดดอกเบี้ย หรือความจริงที่ว่าเศรษฐกิจยังคงแข็งแกร่งอยู่ นี่แหละคือคำถามใหญ่ที่ข้อมูลในสัปดาห์นี้จะเริ่มให้คำตอบกับเรา ส่วนเราก็ต้องคอยจับตาดูต่อไปว่า บทสรุปของเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร